Sony ครับเปิดตัว Z1F แล้วในญี่ปุ่นครับ Z1F นี่ไม่ต้องตกใจไปนั่นคือ Z1S ที่จะมาในอนาคต
อ๋อ
นั่นคือตัวย่อส่วนนะของตัว Z1 นั่นเอง
นี่
นะครับงานนี้เปิดตัวกับ NTT Docomo ครับถือว่ามีการขายพร้อมกันเลยทั่วประเทศครับโดยมีสีไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีชมพูแต่
อันนี้ iPhone 5C เหรอครับ
สีเนี่ยอยู่ นั่นนี่ฮะ
มันเหมือนมาก
นะฮะแต่สีเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะฮะมีสีเหลืองด้วยสีที่อยู่ด้านหลังถ้ามาด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นสีดำ
เออ อ่ะ
นะครับถือว่าง่ายว่าจัดการง่ายหน่อยไม่เกิดทั้งด้านหน้าสีไปตามด้านหลังนี่ลำบากชีวิต
ใช่
นะเพราะถือว่าง่ายๆว่าคล้ายๆกับ iPhone 5 5s 5C อ่ะ
อันนี้ก็หลังๆนี่ก็ต้องบอกว่าผู้ผลิตเนี่ยเริ่มคิดถึง supply chain แล้วว่า
ครับ
ทำอะไรมาเนี่ยคือทำอะไรที่มันบีบคอตัวเองมากเกินไปอ่ะมันจะเป็นค่าทางการตลาดที่มันโหดเกินไปนะ
ลำบากแล้วเขาจะต้องมา manage ในเรื่องของวัตถุดิบ อย่างที่อาจารย์สุภเดชพูดเนี่ยวัตถุดิบนี่สำคัญมากนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วนะสเปคเนี่ยคล้ายๆกับ
ใช่ฮะ
Z1 แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวเล็กลงจอ
อืม
4.3 นิ้ว 720p HD
อ่ะ แล้ว CPU ล่ะครับ
เหมือนเดิมหมดเลย CPU Snapdragon 800 ครับ
เหมือนเดิม เลย แรงมาก
นะฮะแล้วก็ใช้กล้อง 20 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ G
นี่
นะครับแบตเตอรี่เนี่ย 2,300 มิลลิแอมนะครับ internal ในตัวเนี่ย 16 กิกนะครับแล้วยังรองรับการป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำได้เช่นกัน้
โอ
นะฮะพูดง่ายว่าย่อส่วนบางคนบอกว่า Z1 ตัวใหญ่จัง
เออ
ไม่อยากถือบางคนเด็กๆอยากได้
จับลำบาก สาวๆไงสาวๆ
สาวๆนะฮะกลายมาเป็นรุ่นเวอร์ชันเล็กลงมานั่นคือในญี่ปุ่นใช้ชื่อว่า Z1F
F
แต่เขาบอกว่าคาดการณ์ว่าจะเป็นเวอร์ชัน International เนี่ยใช้ชื่อว่า Z1S S Singapore S เนี่ยเลยนะฮะ
เออ ก็คือทีนี้สาเหตุที่หลายๆคนบอกว่าทำไมต้องมีโมเดลเฉพาะในญี่ปุ่นด้วย
แล้วก็
ก็เพราะว่าบางทีสินค้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำแบบว่าเขาเรียกว่า J โมเดล
ครับ
หมายถึงโมเดลที่ขายเฉพาะคนญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งมันจะมีราคาที่ถูกมาก
นี่
แต่ในขณะที่สเปคและฟีเจอร์เท่าเดิม
ครับ
แล้วก็มีเรียกว่าใส่ฟีเจอร์หนึ่งที่เอาไว้ป้องกันคนต่างชาติใช้
นี่
นั่นคือไม่ใส่ภาษาอังกฤษและภาษาอื่นเลย
ต้องแล้วอย่างที่อาจารย์ตัวเดชพูดคือมันถูกลงเพราะว่าโอเปอเรเตอร์เนี่ย subsidize ค่าเครื่องแล้วก็มีสัญญาซึ่งคนญี่ปุ่นเคยชินอยู่แล้วล่ะ
ใช่ อ่ะ
ก็บอกว่าตัว Z1S ที่เป็น International Version เนี่ยก็คือภาคย่อส่วนของตัว Z1 เนี่ยจะเปิดโฉมนะในตลาดโลกในวันที่ 6 มกราคมในงาน CES ที่สหรัฐอเมริกาลาสเวกัส
อืม ว้าว
ดังนั้นใครที่รอดูสำหรับเวอร์ชันอย่างเวอร์ชันไทยก็ต้อง International Version เนี่ยก็ต้องรอเผยโฉมครับในเดือนหน้าวันที่
ใช่ครับ
6 มกราคมนั่นเองนะ